อย่าได้ร้องห่มร้องไห้ไปเลย เชิญเข้าพักเถิด ข้าได้สั่งให้ทหาร เตรียมเรือประทานให้แก่ท่าน อยู่อย่างสุขสบาย ไปสิ
ขอเดชะเกล้ากระหม่อมราเชนราชิตถวายบังคมพระองค์ท่านพระยาค่ะ
ศึกครั้งหน้าของเราไปที่ติดเมือง สิ่งที่เราต้องการนั่นคือชัยชนะ ข้าจะเป็นแม่ทัพ ไปต้านทัพในครั้งนี้ ศึก จะไม่มีคำว่าพ่ายแพ้กลับสู่แผ่นดินรีบตามมา
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะขอให้พระองค์ได้รับชัยชนะ
โนสอง
ลูกเต้า เป็นยังไงเงียบหายก็ไม่เจอกันเลย
พ่อ พ่อจ๋า
เกิดอะไรขึ้นลูกจ๋า
หนูเข้าใจแล้ว
เกิดอะไรลูก
ตอนนี้ พี่กิจการลาออกจากการเกณฑ์ทหาร แต่ว่าองค์พระสังใจสิงออกไปทำ